สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพ่อเอกโอซาก้าขาเลาะครับผม มื้อนี้ก็สิพามาเฮ็ด ข้าวมันไก่ไก่ไก่พุ่นแหละ น้ำมันเทลงไปในกระทะ วิธีการเฮ็ดข้าวมันไก่ของพ่อเอกครับ นี่น้ำมันเทลงไปเปิดไฟ ค่อยๆ อย่าเปิดแฮง สิผัดข้าวก่อนพี่น้องผัด ข้าว ข้าวสารข้าวเจ้าเฮานี่ล่ะ นี่กระกระเทียม ใส่กระเทียมลงไป อย่าฟ้าวเปิดไฟแฮงเด้อกระเทียมสิไหม้ บ่ได้เฮ็ดกินโดนละ แม่ไข่มุกเลาจ่มอยากว่าซั่น เลยเฮ็ดให้เลากินเจียวกระเทียมก่อนพี่น้องค่อยเจียวให้มันเหลืองพุ่นเด้อ ก็สูตรไผสูตรมันเนาะพี่น้องพ่อเอกก็เฮ็ดมาหลายสูตรละพี่น้องลองผิดลองถูกมาหลายปีอยู่พี่น้องทอดกระเทียมเจียวกระเทียมให้มันเหลืองหอมก่อนพี่น้อง น้ำต้มซุปไก่ก็ไว้ท่าหุงข้าวพี่น้องต้มไว้แล้ว พ่อเอกสิเอาเนื้อส่วนสะโพกไก่แล้วแต่คนมักครับสะโพก หรือว่าเป็นส่วนหน้าอกก็ได้ไหม้แล้วบาดนี้โอ้ว่าอย่าให้มันไหม้ว่าซั่นกระเทียม ก็เป็นจั่งซี้วะ ไฟแฮงโพดบ่แล้วก็เทข้าวลงไปเลยพี่น้อง ข้าวสามขีด ข้าวเจ้า ลงไปผัด กับกระเทียมพี่น้อง กระเทียมไหม้เลยห่ามึงเอ้ยบอกว่าอย่าให้มันไหม้ว่าซั่น จ่มผู้เดียวพี่น้องเอ้ยว่าเปิดไฟค่อยอยู่ว่าซั่นมันก็บ่ค่อยให้ก็ผัดข้าว ข้าวสารเฮาเนี่ยผัดไปให้มันเข้ากับน้ำมัน ประมาณส่ำนี้ล่ะพอแล้วส่ำนี้ปิดไฟแล้วก็ไปหุงพี่น้องบาดเนี่ย หลังจากผัดข้าวเรียบร้อยพี่น้อง เอาใส่หม้อหุงข้าวเลยครับ ข้าวเจ้าเฮานี่ล่ะสามขีด กินได้หลายคนอยู่พี่น้องสี่ห้าคนพุ่นละ เอาน้ำซุปน้ำต้มไก่ ใส่ลงไป โอ้โอ้เหี่ยเหี่ย อืม น้ำซุปลงไปอีกพี่น้องกะพอดีให้มันพอดีเอา กระเทียมใหม่เลย กระซ่างมัน น้ำจิ้มพ่อเอกก็เฮ็ดไว้แล้วครับพี่น้องครับ อย่างเบิ่งจักขอหนึ่งนี่ล่ะ เอาประมาณนี้ล่ะ โอเค หุงเลยบาดเนี่ย นี่ ใส่หม้อ ปิดฝา หุงเลย เอาพอได้เสียบปลั๊กโอ้ย อืมใช่ละปลั๊กเสียบ งานตัว ห้าสิบหกนาทีแปดชั่วโมงพี่น้องเอ้ยจังได้กิน หลังจากหุงข้าวเรียบร้อยแล้วพี่น้องน้ำซุปที่เหลือนี่ก็สิเอามาเฮ็ด น้ำซุป แก้มอีกเทื่อนึง ก็สิใส่ตีนไก่พี่น้อง น้ำซุปตีนไก่ใส่ลงไปเลยต้มไว้ เด้งดีขนาด นานเรียบร้อย น้ำซุปตีนไก่ ถ้ามันเดือดจักหน่อยค่อยปรุง โอเคเดือดแล้วบานเนี่ยปรุงเลยพี่น้อง ใส่ ตามใจชอบ <laughs> โอแมนใส่ซีอิ๊วขาวซอสถั่วเหลือง นี่ใส่ลงไป น้ำปลา ใส่ลงไป นี่แล้วก็รสดีพี่น้อง รสดีก็ น้อยบ่น้อยล่ะแซ่บพุ่นล่ะ รสดีลงไป นับใส่อีกจักหน่อย ส่ำนี้ก็แซ่บแล้วพี่น้อง ต้มตีนไก่เปื่อยๆบาดเนี่ย เบ้ยมีแต่ตีนกับตีนแท้เนาะช่วงนี้ ชิมเบิ่งก่อนพี่น้องเป็นจั่งใด ขาดเหลืออีหยังจั่งใส่ทีหลังพี่น้อง อืม อันนี้ล่ะเดี๋ยวใส่บักนาวจักหน่อยก่อน เอาเป็นต้มส้มตีนไก่ไปทางพุ่นนะบาดเนี่ย เนี่ย นาวใส่ลงไป มันบ่เข้มข้นพี่น้อง มันบ่เข้มข้นพ่อเอกสิใส่ซอสหอยนำเด้พี่น้อง ซอสหอย บ่ใส่หลายเด้ใส่ พอมันเข้มข้นจักหน่อยคือบ่ออกแล้วบัดนี้ เนี่ยเพิ่มความเข้มข้นให้รสชาติอาหารบ่ได้ใส่บักพริกแม่ไข่มุกกินนำ ไผมักเผ็ดก็ซอยบักพริกใส่เด้อพี่น้อง ต้มส้มตีนไก่กินกับข้าวมันไก่กินแล้วก็ตื่นก่อนไก่ นี่ ชิมชิมชิม อ่า แซ่บแล้วบักนาวอีกหน่อยก่อน โอเค เรียบร้อย ปรุงเรียบร้อยชิมเรียบร้อยก็ใส่เห็ดนี่สุดท้าย เห็ดลงไป โอเค อืมเป็นไงพี่น้อง น้ำซุปตีนไก่ อืม น่าแซ่บบ่ แซ่บดี อ๋อ เดี๋ยวถ้าหุงข้าวสุกก่อนพี่น้องอีกชั่วโมงหนึ่ง อีกอีกอีกสี่สิบนาทีบ่ฮอดชั่วโมง ก็สิทุ่มหนึ่งทุ่มพอดี ตอนนี้หกโมงกว่าเดี๋ยวจังมาซิมนำกันพี่น้องครับ โอเคพี่น้องข้าวหุงสุกแล้วมาเบิ่งนำกันบาดเนี่ย เป็นจั่งใด นี่สีสันสวยงามใส่ได้ได้พี่น้อง โอ้หอมหอมกระเทียมพี่น้อง อืม กำลังดีเลยพี่น้อง มันกำลังดีเป็นตาแซ่บบาดเนี่ย หิวข้าวแล้วบาดเนี่ยโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวจังมาซิมนำกันพี่น้องคนดีๆพุ่นน่ะสี อืม คักคักคักพ่อเอกโอซาก้าข้าวมันไก่ไก่ไก่พุ่นแล้ว <laughs> อืม โอเคครับ ซิมนำกันพี่น้อง
ちょっと俺見抜くわ。
อืม
あ、赤くなってんな。
อืมใช่ได้ใช่
赤くなってるわ。
อืม น้ำจิ้มแซ่บ
赤くなってんのかわいそう。
ใช่ได้พี่น้อง
あ、ごめんな。イオンのミルク。
อืม
イオン。
อืม
動いた。
น้ำซุปตีนไก่พี่น้อง อืม อืม แซ่บแซ่บ เนื้อส่วน สะโพกน่องน่องไก่ ยำนึบๆดี หิวแห้งพี่น้อง ข้าวมันไก่นี่
かくれんぼ。
ใช้เวลาเฮ็ดโดนเด้หลายขั้นตอนกว่าสิได้กิน
なんかぐるっと見えてるな。
อืม แซ่บหลาย โอเคครับพี่น้องข้าวมันไก่พ่อเอกโอซาก้าขาเลาะพาม ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับไปแล้วครับสวัสดีครับ